เงาเงก่เกคาคนญาติตาโยมทั้งหลายเอ่อการจ้างใจปัรจมะของอาจารย์ใจฟังอมีเรื่องละเอียบก็ได้นั่งให้สบายอยากให้สงวนของล่องทางนี้นะอืออือวันเป็นวันอมหามงคลทันหนึ่งซึ่งญาติโยมทั้งหลายเก่ากรุงเทพมหานครเรามาเยี่ยมซึ่งพระอิศวรสัมมณี เ็นผู้ประทุิวัดปฏิบัติในป่าที่ยากที่ใครๆจะมาเห็นอย่างนี้สภาพที่อย่างนี้ถ้าไม่มีใครแนะนำไม่ไมาตั้งใจไม่มีคทธาก็ไม่ม,มีใครจะมาอืมอย่างชายญาจนมทางลาเห็นนั่นแหละนั่นม่อมาถึงพระที่นี้การสอนรับาชายชายก็ีำทมได้อย่างนั้นจึงขออภัยสัญญาโยมทั้งหลายทุกๆท่าน ที่าู่สถานที่นี้ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติทางพระทางโนมทางอบาสกอุบาิกาอยู่การตามธรรมชาติในป่าเมื่อพวกเราทั้งหลายมาถึางที่นี้ก็เป็นเหตุให้เราได้ึกถึงัพระพุทธเจ้าซึ่งกัานอยู่ในป่าป็ป่าชาัดอยู่ตามธรรมชาติแต่ในป่าชนี้ก็ยังมีนะถ <c oughs> ้าในเมืองหลวงก็ยังมีชนิ่หลายเอ็มเหมือนกัน มาเป็นพวกทรมานอยู่นี้แต่ว่ามันสบายใจแต่ว่ากายมันก็พุบก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าใจมันสบายมนุษย์เราทั้งหลายนี้โดยมากก็พึ่งหาอาหารทางกายกันแต่โดยมากอาหารทางจิตนั้นเพิ่งเป็นของที่สำคัญพวกมนุษย์พุทธริษัท,ษท,ษทษเราทั้งหลายไม่ค่อยเขนึงถึงอาหารจิต อาหารตําใจของัวกเรา,า,าทั้งหลายนั่นเพราะความจริงนั้นคนเราทุกๆคนตอนสมเด็จพระสันมาสมพุเจ้าจจงกล่าวว่ามีกายส่วนหนึ่งก็มีใจส่วนหนึ่งซึ่งมันจะจัดแกเกร,ราทั้งหลายท่านทุกวันนี้ก็มีกายกับใจกายใจมันสบายกายกายมันสบาย,าบายก็หมดเรื่องแล้วมันมีอะไปจะต่อเติมไปอีกแล้วถ้ากายมันทุกข์ถ้าใจมันทุกข์ก็วุ่นวาย งโลกี่มันจะกว้างขวางมันก็แทบเข้าทุกทีทุกทีอย่างอันนี้สิ่งที่สําคัญที่มีอยู่ในตัวของทพันทั้งหลายนั้นซึ่งก็ผู้มีประชาของเรานั้นที่ท่านจะสอนนั่นก็คือมีของสองอย่างคือมีกายอย่างหนึ่งก็มีใจอย่างหนึ่งเราทั้งหลายซึ่งประการรักษากายรักษาใจให้มันมีความถูกต้องตามธรรมะต้องมีความสงบูรณงับอาหารทางกาย การิงการอาหารอาหารคือคำข้าวสารทับอย่างที่มันไปลอยหร,อรือยงังจะพาวะร่างกายให้เป็นอยู่นี้เ้วยออาหารทางกายมีคำข้าวเป็นเตนเป็นไปนทานต่อเลี่ยงทางกาย <c oughs> แต่ก็เมื่อร่างกายนี้มันมีอาหารสมบูรณ์อริสอร่อยจใจเราไม่สบายม่จะสบายไม่ได้สบายไม่ได้ จะนอนในห้องแอร์มันก in ็เย็นเฉยเมันไม่สบายไอความเย็นกับความสบายมันต่างกันมันไม่แทนเดียวกันถ้าใจเราทำความผิดมีความผิดอยู่ในใจห้องแอร์มันก็เย็นเฉยเฉมันไม่สบายครับถ้าใจเราทํากายเราทำมาจาเราทำกายเราทำที่มันถูกต้องไม่มีความผิดไม่มีความเสียหายอะไรทุกอย่างนะ เราจะนอนอยู่นั่งกันในป่าอย่งนี้ก็มีความสบายไม่จำเป็นจะห้องแอร์เลยนะอาหารจะพาวัดอาหารที่นั่นเป็นอยู่จะไปทานกัไปในวันนี้พออยู่แล้วมีพระจังจะทานวันละมึงสี่โยมในสามมึงที่สี่นี้โมรูนนะขึ้นรกจากเขือนที่คุณเพียรตลอดทางเลยดูกี่นี้ละหมดนะมาจุวบนถนน ย่างั้นแหละคือเราไม่กำหนดว่าจะอยู่นชันเดียวเนี่ยฉันเกิดมาเป็นฟอยอืมอ้อคืออยู่แบบนี้น้อแข้งยอมะกีก็ยังเจอไปได้หนิก็ยังเจอได้ละอาจจะมาเอาพระสลังมาอะไรเงี้ยมีเคยฉันน้อแข็งด้วยเรื่อยเรื่อยเดืนยังมาถามเพืนอไงน้อแข็งเพืนไงครับเราะสลังสะบัดหน้าล้ ผมคิดว่าลงในแข็งมนมีครับเงนก็สบายดีเงี้ยเนี่ยแต่คิดว่าลงในแข็งมมันก็ยุ่งอยู่ไม่มีดําแข็งแล้วเขาก็อยู่กันสบายนะข้ากายมันสบายใจมันก็สบายอืมอยู่ไปนี่อืมเรื่องอาหารทางกายถ้าว่ามันอ้วนมันทีมันอิ่มมันเต็มใจไม่อิ่มมันก็เป็นทุกข์นะทีนี้อาหารทางใจมันสบาย ยกตั่อย่างง่ายๆมีครูบาอาจารย์มีความสามัคคีพร้อมเพียงกันทุก,กนเวลารนี้เแล้วมันมีอะไรเมือคารวะครอบครัวเอราเราทุกๆครัวนะท่านรมกระจีถูกกันแล้วมันจะมีความสบายหมดัหละอาหารตักิท้ทีมันสบายมากดังน,นั้นเรื่องจิตใจนี่จริงเป็นของสําคัญมากที่สุดเพราะผู้มีสภาคของเราแท้จริงให้เระว่ามจิตรักษาจิตเพราะอะไร ตาได้เห็นหูได้ฟังจมูกได้กลิ่นรื่น้รสก็ไปกายได้ปวดท่าก็ไปทิ้งให้ใจใหายใจแบบคนโง่หายใจบริหารคนโง่อะไรเงี้ยเขาขึ้นเลยตรงนั้นเนี่ยตาไปทิ้งให้หูไปทิ้งให้จมูกไปทิ้งให้รืนไปทิ้งให้กายไปทิ้งให้ใหแหละตอนนี้ไปดังนั้นจริงใจนี่จริงเป็นของจำคัญต้องค้เโดยแต่ละมาัสำพระเจ้าท่านเป็นระัง พวกพุทธบริษัทอยงไรย่าลืมอย่ารืมให้เขาไปเห็นจิตของเจ้าของท่านจึงจะใ่้พวกมนุษย์พุทธบริษัททั้งหลายนั้นได้ตองยามมีประโยชน์ไยามปีกระนารตรัสเลยาสีเรนาสุกจินยันติสีเรนโคขตัมปทาสีเรนะนิสุจิยันติสัตตมาสีรงมิโสตะเยท่านกล่าวว่าพวกเราทั้งหลายจงเวียนประกันนีสูร สิ่นนั่นเป็นของเยือกเย็นสินนั่นเป็นของสะอาดสินนั่นเป็นของสงบสิ่นนั่นเป็นของระับเมื่นนอ,งงนนอแบบใครพากันมีสินนั่นจะไม่มีการมีพามีการระทำบาปทางกายทัางวาจาทัางใจถ้าใครมีขิ่นถ้าใครมีศิงก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ต่อไปการยิ่งกวามนุษย์ที่จะสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็จะเป็นพระอริยะบุคคลไปในด้านจิตใจในนมามธรรมเป็นเครื่อสงส่งเสริมภายในทางจิตของเจานน้าของนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นา่าที่ารนาพวกเราท่านทั้งหลายนะเกิดมาจะไม่รู้ว่าจะอะไรมาจะไปก็ไม่รู้ว่าจะอะไรไปก็ไม่มีใครนําอะไรมาก็ไม่มีใครนําอะไรไป เกิดมาแล้วก็มีจะยิ่งกันอยู่อย่างนั้นแหละนะไม่เรานว่เอาอะไรมาเอาอะไรไปถ้าเรามานึกมาคิดคือจรนาดีนะคำพูดมีแต่ฝากของเราจ,จริงจังมากวันคืนร่วงไปื่วงไปวันนี้เราทําอะไรกันอยู่อันนี้ก็คล้ายๆสวัว่าพระพุทธเจ้าดันถามถึงความเป็นอยู่ของพวกเราทั้งหลายกันดงแต่อันที่มันเป็นคาพูดของท่าน ถ้าพูดก็ได้แลวก็เฉยๆมันเป็นวันหยตดของท่านวันคืนรวมไปรวมไป,ไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เพื่อไพอที่เฉยในเหมือนกันเป็นตนเป็นตัวมาพูดให้เราความเป็นจริงคํานี้มันเป็นคําที่จะเราพิจารณาดีดูไปได้เพราะว่าวันกับคืนเนี่ยเรามีอะไรวันนี้เราทําอะไรอยู่มันมีอดีตมันมีอนาคตมันมีปัจจุบัน ว่าอดีตจะาทำอะไรได้บ้างอนาคตมีอะไรบ้างปัจจุบันได้อยู่อย่างไรเราควรทำมควรเี่นี้คือควรทีนิดทีจะได้านาให้เจ้าของมันได้ถึงท่านนึกว่าพูดง่ายๆก็เรียกว่าห้ามาการจะทำความผิดผิดอะไรทุกอย่างอจะมาผิดได้มันสบายผิดได้มันจะไม่ถูกนะั่นะทีนี้เร้น้าที่จะจิงยันติ ผู้มีศีลจะมีสุขข้อศีลนั่นไม่ทำไมใครไม่ละลานใครไม่เจกตะใครไม่เบียดเบียนใครศีลนั่นมีความถุกต้องทางกายทางวาจาท่านนี่แหล้เลนะทุกกระจิงยันตีมันจะมีความสุขคนไม่มีหัวไมทุกข์เกิดมันก็ระงับทุกทุกมันจะเกิดขึ้นมาเราจะนั่งอยู่มันจะเป็นสุขเราจะเดินไปมันจะเป็นสุขมีความสุขมีความสงบนั่น นี่เราถนัดชี้เลย,น,ยะนะสุขจริงยันจีนี่คือสมบัติของอคนสี่มีชิ้นม,มีเรือนมีตุลชี้เลยนะโภคสมประธาโภคะอันมันเกิดจากการประชดปฏิบัติกายบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์แล้วโภคะอันนั้นเป็นโภคะที่เยี่ยมยอดเป็นโภคะที่บริสุทธิ์โปองเป็นโภคะที่เรียบร้อยเป็นโภคะที่มีชีวิมีภยัยจะเอาไปบริโภคจะเอาไปกินไปทานบริจาคที่ไหนแต่เป็นมงคล เป็นวัตถุอันมั่นคงในดวงใจของปราชญ์ทั้งหลายสีเลยนะสุกจิงยันตีสีนะโพกสัมปัชชาสีเลยนะมีสุกจิงยันตินนสีหลังมีเสวะไปเย่ท่านพูดแต่เรื่องศีลน,นั่นเดียวนีเองนะญาติถึงพระนิพพานซึ่งไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความ,ม,ม,วามตายไม่มีอะไรอะไรทั้งสิ้นเป็นของหมดเกิดนั้นก่อแตถึง นี้คนั้นพวกเราเราท่านทั้งหลายนั้นวันนี้มีทางทานวันนี้มีทางทิ้งขนอาารให้ทานเครื่องอุป,ปกรณ์เป็นทานาบารามีบารามีคือทานาบรารมีนี่พะพุทธเจ้าทุกองสาวกทุกองจะต้องบำเพ็ญไม่บำเพ็ญทานาบารมีเราจะไม่ได้อันนี้มันเป็นอย่างต้น เป็นบารมีและเป็นคุณธรรมมันยอดยิ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้กิจเรนาทานกถากล่าวจงการให้การให้นี้มันมีประโยชน์ม,นมีความส,มสุขมีความสงบมีความสงบเรียกจะเห็นง่ายว่าวันนี้จะไปขโมยของคนมานจะสบายใจไหม,มง่ายเนี่ยรอไปขโมยรถเข้ามาไปขโมยของเข้ามาวันนี้จะมีความสบายหรือเปล่า คิดเปนคนปฏวันวันนี้เราทุกคนพยายามและสละสิ่งไดเล็กน้อยก็จะบำรุงนะให้พระเจ้าแท้จรงวนปานี้มีความเยน็นคนจุกคนเล็กเล็กน้อยและส,ะสา,สาไป้านี้มันมีความถูกไหมมันมีความพอใจมันมีความย็นใจอย่างนี้เท่านี้ต้องไต่างกันเรื่างการให้และการเอามา การเสียสละความจริงๆเนี่ยมันจะถูกแล้วเห็นแล้วความสบายใจความสบายใจความทำที่ถูกต้องนั่นแหละั่นอบอกว่บุญยังญาติโยมจังาดมาวันนี้ทุกคนเป็นคนที่มาจำบุญเราได้เสียสละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ช่างมันเถอะมันมีทางที่ถูกต้องแล้วมันก็สบายแล้วความสบายความไม่มีโทษความไม่มีภัย ความสบายอกสบายใจความสงบระงับนี่ง์ที่ทันเรียกว่าการทำที่ถูกต้องการกระทําที่ถูกต้องงดเดียบกว่าบุญแต่ก็ไปเจ้าแต่เรียกว่าบุญการกระทําที่เน่ถูกต้องไงเกะละล้านเพื่อนมนุนย์ดเดือดกันหนยให้เดือดร้อนวุ่นวายนั่นเกนเด้ทำไม่ถูกต้องการกระทําที่เม่ถูกต้อง่ันเรียกว่ามันผิดการที่ว่ามันผิดนั้น่ันเรียกว่าบาปนั่นเอง บาปก็คือความทุกข์บุญก็คือความสุขในทางที่ชอบเมื่อเราพูดน่เห็นกันง,ง่ายๆมันก็เป็นอย่างนี้ด้วยนั้นบนรรดาสาธุชเกนทั้งหลายวันนี้พร้อมกันมามีโยมต่อสถานีท่านบดาสาบมาไหว้มา่อครปฏิบัตนเจรินี้ท่านเจนผู้มีปัญญา คน,นคนผู้มีปัญญาแปลกหมือนกันบนงคนผิดแปลกๆนั่น 8, 8, 8. แต่บางคนเห็นตลอดคนมมีปัญญาละบ้านเฉยๆมาอยู่ในป่านะบางคนเขาบังโง่คนโม่ไม่มีปัญญา,าสงงาานะาร้ญญา,างบ้านมีแล้วไม่อยู่สร้างที่อยู่ดีๆแล้วมาอยู่ไม่อยู่ในป่านี้ต้องกระเดียบคนโง่บางทีก็เป็นอย่างนี้อะไรก็ส่างคนโง่ฉลาดอยู่ในใจของเราเดยก็ระเลยกันนะอันนี้มอง,งีใครมองเห็นแต่นั้น คือท่านในมันเป็นคนแสกใจบุญขุนทานถึงอาโย,ยามาะมาระถามว่าไม่จะบวชไหมมีบวชไหมยังครับถ้บบาจะบวชห้สงจบไปเข้าปัญหาจะบวชเถอะปัญญาจะปล่อยอยู่ไหมปล่อยโรธรรมดาก็จะดันเมินอยู่อยู่ฟ้าอยู่ก็อยู่นี่นี่คือคนที่จะต้องอยู่ไม,ไม่ต้องทำอะไรให้ไปอยู่นะรักษา,ง,า,ง,าง,ง่ายรักษาง่ายอืม ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแนพืชพันธุ์ต่างๆที่จะรดน้าบ่อยๆไม่ตามธรรมชาติในป่าอย่างในโรงไม่ต้องรดน้ามันเสียสู่เหมไอพันธุที่เราปลูกไอต้นไม้ที่เราปลูกที่บ้านเนรดน้ากันทุกวันไ้มรดน้าทุกวันมันต้อีมีหยากจะไม่สวยจะไดะนั่นเรียกว่ามันจะธรรมชาติมันดัดแปลงมันข้าเนีนที่มาอยู่ประมาณนี้มันกันโดยมากป่อยต่ออปแล้อยู่ยังไงกินยังไงก็ดูแล้ว เหมือนกับคนเราที่มีศรัทธาแล้วมาอยู่กับพวกจังายที่มีใจมีจิตศรัทธาต่ดสติปฏิบัติแล้วมันก่อยื่อมเขาเองทาเองเหมือนกันกระวัววัวมันกินอะไรมันกินหญ้าวัวมันกินหญ้าเอาวัวมาปล่อยใส่สนามหญ้าถ้ามันเป็นวัวมันก็กินหญ้านะถ้ามันไม่กินหญ้ามันจะเป็นหมูเท่านั้นเนีะนะ คนผู้มีศรัทธาเนี่ยเอามาปล่อยในงานนาบุญให้เจ้าบระเสริซึ่งปฏิบัติกันแล้วไม่ต้องสอนอะองมากหรอกคนท่านทำเหรียญเงินท่านทำอย่างไรดูไปดูไปมันก็ชอบแลวแค่ทำเท่านั้นไม่ต้องยากไม่ต้องลาบากที่เดียวอาศัยตัวเองเหมือนกันกัว่ัวมันกินหญ้าเอามาปล่อยใสสนามหญ้ามันก็กินหญ้าเท่านั้นแหละไม่ต้มันกินหญ้าก็ไม่ใช่วัวเท่านั้นเี่ อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหม,มือนกันลูกจิตกับุทธเจ้าสมมติกันนั้นนั้นมันมีอันใดอันหนึ่งมันจิตใจของคนคนนั้นแหละอ่าอ่าถ้าหากว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมดามันเหน็นมันมองก็ปฏิบัติเองนี่ฉะนั้นญาติโยมซึ่งเป็นพ่อบ้านแม่บ้านลูกหลานทั้งหลายนั้นอารมนาเคยยินว่าพ่อกับโประว่านูกสาวร้องไห้เลยนะอันจะมาของอยากจะเห็นเหมืนนหนนอนกันเนี่คนยังไงคนร้องไห้นี่นะ วันนี้จึงมา,มาเห็นเลยล่ะนะเห็นแล้วจะได้บอกว่าอาหารจังจิตอาหารทางกายมันเป็นอีอย่างไอ้สิ่งที่เรายังไม่รู้จักอันนี้ให้ไปตั้งคิดเี่มันติดต้องเนื้อีแล้วอย่างเนี้ยออแม่ดิรู้จะมาเห็นวัดนี้ก็พ่อกันมาผมบอ่ให้ย,ย่างดีของยูป่าเนี้ยอถ้าคนมารูมารูไม่มก็ไม่เห็นแต่มันอยู่ในป่าของอยู่ป่าก็มีของดีๆเหมือนกันนะถ้าคนรู้จักนะ มย่างนีจะร้องดีอยู่ในืองอย่างเดียวนะอยู่ในเังร้องได้ดีก็เยอะไปนั่นเองเนี้จนเต้นอง์สมเด็จระสมาสัมพุทธเจ้าเพื่อมีศรัทธากันสันเสือคนอยู่ป่าท่านโตดท่านจะเกิดอยู่ในป่าออกปฏิบัติโดยปฏิบัติอยู่ในป่าให้พระธรรมธรรมโตสนาเปิไปในยุคนียุค่ร่วงมาก็ให้อยู่ในป่าจัตุรุก็กัตุรอูในป่านิพานต้งแต่นิพานอยู่ในป่าเนี่ย เราควรเราไปที I mean, rain, ่นี่คิดนาดูสิว่า like มันเป็นยังไงมันเป็นป่าใจป่าเราใใจแล้วมันเป็นป่าใจอะไรมันสวางสวายอือมันเป็นเช่นนั้นของที่อยู่ในป่าที่อยู่ที่อาศัยนี้มันเป็นสิ่งดูดดื่มจิตใจของมนุษย์แต่ต่างไงแต่นั้นให้เห็นจัดหลายความกจัดมันหลายชนิดต้นไม้มันหลายอย่างอยู่ในป่าทั้งนั้นแหละ ถ้าเราพีเจนาแล้วข้อประพฤติปฏิบัตินี้เราจะค้นในยุนิป่านี้ผมถือไปจันเยมันเดี๋ยวจะออกจากไปติดโดกละอยู่ในนี้อือฉะนั้นบรรดาสาวเชนทั้งหลายจึงมาพบยในป่าอย่างนี้อือบางตนก็อาจจะแปลกใจว่าอยู่กันยังไงกินกันยังไงอะไรกันยังไงหลายอย่างอือฉะนั้นพระเนนบางอรคงที่มาจากในเมืองหลวงก็เคยมาอยู่จะมามากไม่เฉพาะเจ้าชายเมืองไทยเมืองนอกก็เยอะไป ทีมาอยู่เนี่ยมันม,มากต่อเพราะว่ามันมีอะไรอะไรอยู่ตรงนั้นแหละที่เป็นเหตเป็นมนุษย์ทั้งหลายสนใจเดก็กกติยนารีความจริงมีฉน้นองสงุตปัจมามาสปุจจ้นาจติจิจาร์าว่าสีเรณสุตติันติสีเรณโพกัมปะทาสีเรณมุตติจัญญสัจมาสีรังวิโสตเยพวกเราทั้งหลายทุกคนถ้าพร้อมเพียงกันมีศิลมีธรรม มีกายมีวาจาอันบริสุทธิ์ให้กิตจุดฟังแล้วพวกชาวมนุษย์เราทั้งหลายนั้นจะหมดเพ้อฝันหมการทำลายในการเบียดเบียนในการเกลียดใจการโกรธในการอิจฉาในการปฏิบัติกันนั้นมันจะหายไปเอมไปในทีงทั้งหลายเานี้มันเสอยไปความสงบความระง,งับจะเกิดขึ้นมาตั้งขึ้นมาในที่จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายเป็นเต้นนั่นแหละว,วันนี้ขอสช้าจะชมทั้งหลายจงป,ประกันตั้งอกบตั้งใจ ที่เราจทำมาแล้วในวันนี้ก็ดีทํามาแล้วในวันหลังก็ดีที่ยังเจะไในทาในอนาคตนั่นก็ดีขอจนทำกายทำวาจาทำจิตใจต่ายถูกต้องตามหลักของพระพุนธมาสัมพุทธเจ้าองเรานั้นถ้าหากเราทํามีความถูกต้องและทางอดีตก,ก็ดีทางปัจจุบันก็ดีทางอนาคตก็ดีในการไปกันมาของเกิดกันต่งางๆนั้น จะมีความสุขกายจะมีความสบายใจจะมีความถูกต้องสงคามมุ่งม,มาตรสนะของสัตวพิจารณ์ฉะนั้นว่าท่านทั้งหลายเลยครับโอวาชทชนะกรรมสังสอนขององค์สมเด็จเสตมาสัมพุทธเจ้าแล้วจงมีน้อมก็ไปเป็นโอปนายุตธรรมในจิตใจของพวกทันทั้งหลายนั้นให้มีสีเรืนะสุขติตยันติคือให้มีความสุขสีเรืนะโปโกสัาาันทาให้มีโชคะสมบัติอันงกงามไเร้่ย ศีลนรรมนี้โปรติมยันติจงโยมคู่ไปหาความกระเสิณจำรานสุขปุถุนิพานนั้นก็เพราะอาการลักจากรายวาจาใจของตนหนมีโทเษเดียวทันตะจูนแบบนี้เพราสั่นทั้งหลายจงสงบจงใจจงจยมคู่น้อมจะไปไม่ในจิตใจของพวกสั่นช่างร้ายให้จ,จิตผีเจตนาในธรรมะทำั่งสอนขององค์สมเด็จพระสมาถึงเป็นแก่ของดาวนั้น จนที่จุดนี้เพาอยากจมทังายอืมจนเป็นผู้มีความสุดท้ายจะได้จิตไดยอำนาจแห่งคุณปถีเป็นใจจงปกปอดกระสาต้องปกปั่นทังลายในการเดินทางการไปการการไปตอดีการมาตอดีการอยู่ตอดีการไปตอดีโดยอำนาจบุญกุศลนี้จนปกปิดุ่มคลองโดยอำนาจแห่งคุณปถีเป็นใจจนเป็นผจ,จนเนะเดินรุ่งเรื่องตลอดกาลนานเทือ